และถ้าสมมุติว่าหากมีน้ำท่วมขังนะครับเป็นเวลานานก็อาจจะเกิดภัยเกิดโรคต่างๆได้ด้วยนะอย่างเช่นโรคตาแดงนะครับโรคน้ำกัดเท้าโรคฉี่หนู หรือว่าอาจจะเป็นโรคไข้เลือดออกด้วยครับ น้ำท่วมหรืออุทกภัยเป็นภัยธรรมชาตินะครับซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่น้ำไหลท่วมบริเวณพื้นดินหรือพื้นที่แห้งครับโดยปกติแล้วครับการเกิดน้ำท่วมจะแบ่งออกมาเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับนั่นก็คือ หนึ่ง อุทกภัยจากน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันส่วนประเภทที่สองนะครับก็คืออุทกภัยจากน้ำท่วมขังและเอ่อล้นครับ และการเกิดน้ำท่วมทั้งสองประเภทนี้นะครับจะมีสาเหตุจากอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับสาเหตุของการเกิดน้ำท่วมนะครับหลักๆเลยก็เป็นผลมาจากการตัดไม้ทำลายป่าแบบนี้นะครับซึ่งไม่ดีเลยนะ หรือบางครั้งอาจจะเป็นจากการที่มีถนนกีดขวางทางเดินของน้ำครับ พอเวลาที่ฝนตกหนักและต่อเนื่องกันนะครับเป็นเวลานานๆนะแบบนี้นะเนี่ยฝนตกหนักตกหนักตกหนักต่อเนื่องกัน เสร็จปุ๊บนะครับปกติแล้วดินเขาจะมีหน้าที่ในการอุ้มน้ำหรือว่ารับน้ำไว้ใช่ไหมครับเป็นการดูดซึมน้ำไว้ใต้ดินแต่พอปรากฏว่าไม่มีต้นไม้ที่โดนเพราะว่าต้นไม้ถูกตัดไปแล้วใช่ไหมครับหรือมีถนนมาขวางกั้นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดินก็ไม่สามารถดูดซับน้ำได้ต้นไม้ก็ไม่สามารถดูดซับน้ำไว้ได้ครับพอดินและต้นไม้นะครับไม่สามารถดูดซับน้ำไว้ได้ทั้งหมดก็ทำให้น้ำเกิดอะไรครับเริ่มไม่ค่อยเอ่อล้นใช่ไหมหรือบางครั้งเนี่ยน้ำเองนะครับก็ไม่สามารถระบายออกมาได้ทันนะครับก็จะทำให้เกิดน้ำที่เอ่อล้นขึ้นมานะครับแล้วก็เกิดการท่วมบริเวณที่เป็นพื้นที่ราบลุ่มหรือว่าจะเป็นที่ราบริมแม่น้ำหรือที่ลาดเชิงเขานั่นเองครับนอกจากนี้ครับน้ำท่วมอาจจะยังเกิดได้จากเขื่อนพังครับน้องๆครับเขื่อนเขามีหน้าที่ในการกักเก็บน้ำไว้ใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าพอกักเก็บน้ำไว้เยอะมากๆเนี่ยแล้วเกิดการที่ออกแบบเขื่อนมาได้ไม่ดีหรือเขื่อนอาจจะชำรุดเสียหายนะครับจนเขื่อนเนี่ยแตกหรือพังนะครับน้ำที่กักเก็บไว้ก็จะเกิดการทะลักล้นออกมาแบบนี้ครับหลังจากนั้นเป็นไงครับก็เกิดการท่วมและบ้านเรือนก็เสียหายหมดเลยนั่นเองครับนอกจากเขื่อนพังแล้วนะครับก็อาจจะเกิดจากการที่มีน้ำป่าไหลหลากครับเพราะว่าการที่น้ำป่าไหลหลากลงมาจากภูเขาแบบนี้นะครับในช่วงเวลานั้นนะครับอาจจะมีฝนที่ตกหนักมากๆนะครับจนที่ต้นไม้เนี่ยไม่สามารถ รองรับการดูดซึมน้ำเนี่ยไว้ได้ทันและน้ำป่าข้างบนนะครับก็ไหลลงมารวมกันที่พื้นที่ราบด้านล่างพอน้ำปกติต้องไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำใช่ไหมครับก็ไหลลงมาจนท่วมบริเวณด้านล่างแบบนี้ก็เรียกว่าน้ำป่าไหลหลากครับ นอกจากนี้ก็ยังมีน้ำทะเลหนุนสูงก็ได้ หรืออาจจะเกิดจาก พายุหมุนเขตร้อนครับพอมีพายุเข้ามาใช่ไหมก็มีการพัดพานะครับทำให้น้ำท่วมหรือบางครั้งนะครับก็เป็นพวกลมมรสุมก็ได้ก็จะพัดพานะครับเกิดมีพายุมีลมมรสุมแบบนี้ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมได้ด้วยเช่นกันครับ น้องๆครับลองดูรอบๆสิโอ้โห น้ำท่วมเต็มไปหมดเลยครับพี่ปอต้องหนีขึ้นมายืนอยู่บนหลังคาบ้านเนี่ย โอ้โห เอาละครับเรามาดูผลกระทบของน้ำท่วมกันดีกว่าครับอย่างแรกเลยที่เราเห็นก็คือ ทำให้บ้านเรือนเสียหายครับ นอกจากนี้พี่ปอก็ไปไหนไม่ได้เลย เส้นทางคมนาคมก็ถูกตัดขาดครับเพราะฉะนั้นจะไปไหนมาไหนก็ลำบากมากๆเลยละครับและบริเวณที่เกิดน้ำท่วมแบบนี้เราก็จะเห็นว่าพื้นที่ทางการเกษตรแล้วก็การปศุสัตว์แหล่งน้ำหรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆก็จะเกิดความเสียหายครับเห็นไหม เราเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ก็ไม่ได้เพราะว่าหมูกับไก่ต้องเดินบนดินใช่ไหมครับแต่ตอนนี้น้ำท่วมไปหมดแล้วครับน้องๆนอกจากนี้หน้าดินที่เคยมีอยู่ด้านล่างครับก็จะถูกชะล้างนะพวกสัตว์ป่าต่างๆที่อยู่บนภูเขาอยู่ตามป่านะครับก็ไม่มีที่อยู่อาศัยถูกไหมครับเพราะว่าเขาอาจจะปีนต้นไม้ไม่เป็นแบบแบบเราแบบพี่ปอเนี่ยมาอยู่บนหลังคาใช่ไหมครับเพราะนั้นเขาก็จะไม่มีที่อยู่อาศัย และถ้าสมมุติว่าหากมีน้ำท่วมขังนะครับเป็นเวลานานก็อาจจะเกิดภัยเกิดโรคต่างๆได้ด้วยนะอย่างเช่นโรคตาแดงนะครับโรคน้ำกัดเท้าโรคฉี่หนู หรือว่าอาจจะเป็นโรคไข้เลือดออกด้วยครับเพราะว่าน้ำท่วมขังก็จะมีพวกเจ้ายุงลายใช่ไหมครับไปวางไข่ไว้ตามที่ต่างๆแล้วก็อาจจะมากัดเราจนเกิดเป็นโรคไข้เลือดออกได้ครับนอกจากนี้น้ำท่วมยังเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในประเทศไทยนะครับน้องๆบางครั้งก็เกิดขึ้นอย่างฉับพลันและอาจจะทำให้ประชาชนไม่มีที่อยู่อาศัยครับนอกจากนี้ก็ยังขาดแคลนรายได้ด้วยถูกไหมครับเพราะว่าไปทำงานก็ไม่ได้ก็ขาดแคลนรายได้และยังขาดแคลน เครื่องอุปโภคบริโภคด้วยอย่างเช่นพอน้ำท่วมแบบนี้นะครับเราก็ไม่สามารถไปห้างได้ใช่ไหมไปบิ๊กซีโลตัสอะไรก็ไม่ได้ไปซื้อของที่ตลาดก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเดินทางลำบากมากๆเลยก็จะมีคนที่ขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภคไม่มีอาหารการกินพอจากหลังจากนั้นก็อาจจะป่วยได้ และสุดท้ายนะครับก็อาจจะสูญเสียทั้งทรัพย์สินและอาจจะเกิดให้ถึงเสียชีวิตได้ด้วยเช่นกันครับเป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆชอบใช่ไหมล่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ปอที่เพจ DeeDeal DeeDeal เรียนออนไลน์สไตล์การ์ตูนแล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย